สวัสดีครับ สวัสดีสหายนะครับของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี คอฟุตบอลของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับสองตัวหน้ากล้องเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนั่งดู เอ ซี มิลานโอกาสยิงเกือบ สามสิบ ครั้งแต่จบสกอร์กันไม่ได้เองนะครับผมก็หูแหว่งไปข้างหนึ่งส่วนอีกหนึ่งตัวหน้าช่องอย่างบาร์เซโลนานะครับกดรอยัลเอาเวิร์ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับหวานเจี๊ยบกันไปชุดอัลบั้มชุดโครงการสามในกลุ่มนะครับจัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับแสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังเต็มเปี่ยมคับคั่งไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคยสหายนักลงทุนห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะแล้วก็อย่าลืมกลุ่มครอบครัวของเรานะครับสายบอลสดสายบอลไลท์นี่คือ signature ในกลุ่มนะครับ แอด แอด บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับช่องทาง TikTok ปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้ากลุ่มอยู่ส่วนเพจ Benzcenter YouTube เบนซ์เซ็นเตอร์จะทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับรับรองว่าเข้ามาแล้วการันตีความหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะครับสองตัวหน้ากล้องเหมือนเช่นเคยวันนี้ยังมองอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่แรกขอมองไปที่กลุ่ม C ระหว่างนะครับผมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพบกับทางยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับมาดริดฟอร์มยังร้อนแรงแบบต่อเนื่องเลยห้าเกมในลาลิก้าสเปนนะครับผมชนะรวดมาถึงห้าเกมเลยถ้ามองในกลุ่มนี้เรอัลมาดริดนะครับคือแบบเต็งแบบจ๋าๆเลยที่จะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับส่วนทีมเยือนอย่างยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับตัวแทนจากบุนเดสลีกาเยอรมันผลงานในลีกบอกได้เลยว่าในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนะครับค่อนข้างที่จะย่ำแย่แบบสุดๆสองนัดในลีกนะครับทั้งเย้าเย้าและเยือนแพ้มาทั้งสองเกมเลยแถมเสียประตูประตูไปถึงห้าประตูต่อศูนย์แนวรับ แนวรับของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับค่อนข้างที่จะหลวมแบบสุดๆนะครับถึงมาดริดนะครับเกมนี้จะมองไม่มีทั้งวินิซิอุสจูเนียร์ไม่มีกูตัวแล้วก็ตามจริงแต่มองว่าวันนี้เตะที่เบนาบิวด้วยนะครับผมยังมองว่ามาดริดดูดีกว่านะครับผมทั้งเตะที่เบนาบิวตัวนักเตะนะครับศักยภาพทีมดูดีกว่ายูเนี่ยนเบอร์ลินอย่างแน่นอนคู่นี้มองเรอัลมาดริดในบ้านสบายๆได้เลยนะครับคือตัวแรกแล้วอีกหนึ่งคู่ขยับไปที่กลุ่ม A กันก่อนเลยนะครับคู่ที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้เอาจริงๆกระแสแรงมากๆเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้มีหัวหอกอย่างแฮร์รี่เคนไว้จบสกอร์อยู่ถึงนัดล่าสุดนะครับบาเยิร์นมิวนิกจะทำได้แค่เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นมาก็ตามแต่เกมนี้ยังมองว่าบาเยิร์นนั้นดูดีกว่าทุกมุมเลยนะครับกับทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้คงเป็นมรสุมของทีมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวผู้เล่นบาดเจ็บโคตรเยอะรวมไปถึงนักเตะมีปัญหานอกสนามนะครับกับทั้งโค้ชแล้วก็มีปัญหาส่วนตัวนะครับเกมในลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสองนัดติดๆแล้วนะครับแพ้รวดมา ทั้งสองนัดเลยแถมโดนยิงไปถึงหกประตูนะครับแนวรับผู้รักษาประตูค่อนข้างมีปัญหามากๆนะครับเกมนี้มาเยือนถ้ำพี่เสือด้วยคงบอกได้ว่าคงบอกได้เลยว่ารอดยากมากๆนะครับผมคู่นี้มองว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับในบ้านเอาอยู่นะครับเลือกเชียร์ได้เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกสรุปสองตัวหน้ากล้องนะครับผมตัวแรกกลุ่ม C เลือกเชียร์ที่เรอัลมาดริดได้เลยและตัวที่สองนะครับกลุ่ม A เลือกเชียร์ที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยแล้วอย่าลืมไลฟ์สดของเรานะครับเวลาสองทุ่มตรงแล้วไว้เจอกันใหม่กับเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ